ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ดังนี้ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 ร่วมประชุมชี้แจงการบริหารจัดการ Account HS4 ผ่านระบบออนไลน์ WebEx Meeting จัดโดยกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานเลขานุการกรมเพื่อสร้างความมั่นใจในการจัดทำและส่งมอบบัญชีผู้ใช้งาน Account ของระบบมาตรฐานระบบบริการสุขภาพ HS4 ให้แก่สถานพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 1-12 วันที่ 6 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม มอบหมายให้นายณัฐพงษ์สถานอาจ ตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงาน เข้าร่วมประชุมจัดทำแบบรูปรายการ และราคากลางงานก่อสร้าง โครงการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการระดับสูง 2 ชั้น ณ โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์จังหวัดสงขลา วันที่ 7 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม มอบหมายให้นายกุลธรอรมุตตำแหน่งวิศวกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ งานก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียชนิดสระเติมอากาศ ขนาด 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวันงวดที่ 2 เพื่อพิจารณาความเรียบร้อยและความถูกต้องของการดำเนินงานตามสัญญาจ้าง ณ โรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา วันที่ 7 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 โดยนายจำเริญสิริพร หัวหน้ากลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุงวดที่ 1 งานจ้างก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียแบบสระเติมอากาศขนาด 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และระบบท่อรวบรวมน้ำเสียณโรงพยาบาลตะโหมดจังหวัดพัทลุง วันที่ 8 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 โดยนายจำเริญสิริพร หัวหน้ากลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ งานจ้างปรับปรุงระบบไฟฟ้าหลักและระบบไฟฟ้าสำรอง พร้อมดำเนินการเข้าทดสอบระบบดังกล่าว เพื่อป้องกันเหตุอุทกภัยและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบไฟฟ้า ณ โรงพยาบาลยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 นำโดยนายวรวัฒน์แก้วมาแป้น รองผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 พร้อมด้วยคณะผู้ชำนาญการ เข้าร่วมประชุมให้คำปรึกษาทางเทคนิคกับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ เพื่อตรวจสอบการทำงานและความถูกต้องของอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการขับเคลื่อนนโยบายสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ในชุมชน ณ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจังหวัดนนทบุรี วันที่ 10 ตุลาคม 2568 ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 โดยนายจำเริญสิริพร หัวหน้ากลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการกำหนดราคากลาง และกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะสำหรับชุดเครื่องเติมอากาศและตู้ควบคุมไฟฟ้าระบบบำบัดน้ำเสียพร้อมติดตั้ง ณ โรงพยาบาลธัญญารักษ์สงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา